สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเทอร์เบเซอร์ใจถึงก็ไปถึง เอ ไอ เอ ประกันชีวิต
ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
อ่าสวัสดีค่ะโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องมายนะฮะว
สวัสดีค่ะ
้
รัตยาว่องชยาพร
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โห นี่ก็คือรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส
Universe Thailand ค่ะ
อ๋อฮะ
Universe Thailand สองพันสิบ
มันมีสองวิสตอนนี้
ใช่ครับรองมิส
สองพี่
ต้องห้ามสลับที่กัน
ยูนิเวิร์สไทยแลนด์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่า
อ๋อเลยฮะแล้วก็ไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ประกวดอะไรฮะ
ใช่ค่ะ Miss Earth ค่ะสองพันสิบสอง
มิสเอิร์ธนางงามดิน นางงามพื้นดิน
นางงามโลก
มีมีชื่อเป็นไทยไหม
พลังงานโลก
นางงามโลก
นางงาม Miss Earth เนี่ยฮะ
มิสเอิร์ธ
เอาไม่มีค่ะ เป็น Miss Earth เลยค่ะ
อื
Miss Earth เลย
เออ
มค่ะเป็นยังไงคะประสบการณ์ไปประกวดต่างประเทศต่างจากบ้านเรามากขนาดไหน
อืมก็
ต่างมากค่ะก็คือที่ประเทศไทยเก็บตัวแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะที่ฟิลิปปินส์ก็คือสามสัปดาห์
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมลุยๆ
อ
ทุกวันเลยค่ะ
ื ม
ลุยนี่ลุยอะไรลุยแค่ไหนฮะ
อืม
ก็เดินทางปลูกป่าปีนเขาทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โห
มิสเอิร์ธ
สมกับเป็น
Miss Earth
Miss Earth จริง
นี่ไงฮะโอ้โหตามคอนเซปต์เลย
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
มีมีอะไรนะไปไปเดินป่า
ใช่ค่ะ เดินป่าปลูกป่าแล้วก็ไปช่วยเด็ก
ปีนเขาช่วยเด็ก
ปีนเขาด้วยค่ะขับเอ
อื ม
ที วี มันมาก
เลอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องต้องทำหมดเลย
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมของแต่ละกลุ่มค่ะ
แต่ละกลุ่มใช่ไหมฮะกลุ่มหนึ่งมีประมาณกี่คน
กลุ่มหนึ่งประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ
ๆอืมแล้วประเทศที่เข้าร่วมประกวดเนี่ยมีกี่ประเทศจากที่ไหนบ้างฮะ
ยี่สิบสามสิบ คน ทั้งหมดแปดสิบสอง ประเทศทั่วโลกค่ะ
โอ้
โอ้แล้วแล้วให้คะแนนเป็นเอาที่ที่เราทำเนี่ยเขาให้คะแนนด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นการประกวดที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เป็นคะแนนเก็บเป็น talent ไปค่ะ
เลอ
อืม
โอ้แล้วหนูแบบรูปร่างบอบบางมากเลยไป
ที่
ไปลุยกับเขาไหวเหรอ
ถึงหนูจะผอมแต่หนูสู้ <laughs> หนูสู้ค่ะ
หนูสู้หนูแกร่งมากเลย
สู้มาได้เนี่ยเอากี่รางวัลนะเก้ารางวัลใช่ไหมคะ
เก้ารางวัลค่ะ
ได้มาเก้ารางวัลคุณกนก
เก้ารางวัลเก้ารางวัลเก้านี่แหละฮะ
ใช่
มาจากอันนี้
นี่
ค่ะเก้า
เหรอฮะ
นี่และนี่
รางวัลเป็น
อ๋อนี่และนี่
ค่ะใส่สะพายด้วย
โอ้โ
อ่าน้องไม
ดูดูด
ห
ค์บรรยายเลยครับมีรางวัลอะไรบ้าง
ู
อ่า
สำหรับเหรียญรางวัลนะคะ รางวัลนี้เลยค่ะเหรียญทอง
นี่
รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมค่ะ
อันนี้ภูมิใจที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นชุดมโนราค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของทางใต้ค่ะ
ชุดมโนราโอ้โห
คือชุดนี้เลยนะคะ
ชุดนี้เลยค่ะที่ไปประกวด
อื ม
รางวัลที่สองนะคะก็เป็นเหรียญเงินค่ะ
โอ้โห
ชุดราตรียอดเยี่ยม
อ่า
แล้วก็ รางวัลที่สาม เหรียญเงินขวัญใจสื่อมวลชนในวันรอบสื่อค่ะของฟิลิป่ปินส์
อ่า นี อันนี้อันนี้ชัดเจน
อะไรนะ photogenic อะไรนี่ปะ
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ชัดเจน
อันนี้คือ photogenic เหรียญเงินอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
photogenic คืออะไร
อ่า
ก็เป็นการเอ่อเปิดร่วมโหวตนะคะผ่านทางเอ่อเว็บไซต์ของ Miss Earth ค่ะ
อ๋อคนละรางวัลกับขวัญใจสื่อมวลชน
ใช่ก็ได้ คนละรางวัล
คนละอันกันอั
โอ้โ
ค่ะ
นนี้คือประชาชนโหวตมาใช่ไหม
ห
ประชาชนโหวตมาค่ะ
คะอืม
โอ
ส่วนรางวัล้สื่อมวลชนก็คือสื่อฟิลิปปินส์โหวตให้ค่ะ
นี
โอ้โ
ซึ่งก็
่โอ
ห
แพ้แค่เจ้าภาพ
้
โอ้
เจ้าภาพ
ใช่
ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะอันนั้นใช่ไหม
ได้ที่หนึ่ง
เออ
แล้วก็รางวัลสุดท้ายก็คือรางวัลชุดชายหาดค่ะ
อืม
เป็นได้เหรียญเอ่อทองแดงมาค่ะ
โอ้โห
อืม อ่ะแล้วแล้วนี่ล่ะคะ
นี่แสดงว่าใส่ชุดอะไรก็สวยนะ
อันนี้คือ
ตรงนี้ก็คือเป็นรางวัลของสปอนเซอร์ทั้งหมดค่ะ
โอ้ใส่หลากหลายมากฮะ
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Miss Mobile My Phone นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นรางวัล Miss Pacific Mall ค่ะ
อื
อืมมายนี่นี่คนจังหวัดอะไรฮะ
ม
สงขลาค่ะ
โอ้แหม
สงขลา
ก้นตาย
พอดีเข้ากับชุดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
คนใต้พอดีเลย
เออหน้าคมมากนะแล้วเขาเขา
ผมมาก
ทรงหน้าเนี่ยเข้ากับเขาเรียกอะไรชฎานะ
ชฎาค่ะ
เข้ามากเลย
เซิร์ช
หนักไหมฮะ
เออ
ไม่หนักค่ะ แต่อาจจะแบบบีบศีรษะนิดนึง
เออก็หัวเราโตไงลูก
พี่หนกครับแล้วหัวอย่างผมก็เพียงแล้วสิริเรียกอะไร
เออไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
ชุดหนักไหม
ชุดไม่หนักค่ะ
ชุดไม่หนักนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ชุดนี้เลยเหรอ
ค่ะ ไม่บอกไม่ภูมิใจมากเลยกับชุดนี้ทำไมถึงภูมิใจกับรางวัลนี้มากที่สุด
ที่ภูมิใจกับรางวัลนี้มากที่สุดก็คือเป็นรางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็ทำให้เอ่อชาวโลกนะคะได้เห็นถึงความเป็นไทย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้
อืมอืม
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของหนูเองก็เลยแบบยิ่ง
อืม
อืม
ภูมิใจขึ้นไปอีกค่ะ
ตอนที่ขึ้นเวทีเนี่ยแสดงว่าไม่ได้แค่เอาชุดไปโชว์ต้องมีแสดงด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะก็มีโพสท่ามโนรานิดหน่อยค่ะเพื่อ
ต้องต้องรำไปเลยไหม
ไม่ไม่รำค่ะก็
อ๋อ
ตอนที่ประกวดก็คือเดินเข้าไปแล้วก็โพสต์ แล้วก็เขาจะให้คนในงานเอ่อร่วมโหวตว่าชุดไหนยอดเยี่ยมที่สุด
โอ้เหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ไหนไหนมาลองลองโพสดิ จะถ่ายรูป
<laughs> ถ่ายรูป ได้ค่ะงั้นเอา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแบบ
พี่หนกครับรอหลังช่วงนี้ก็ได้นะครับพี่
อาอาช้าละอ่ามาเลยมาเลย นี่นี่อยู่บนเวทีโอ้โหอ๋อท่านี้เลยเหรอ
อ๋อโพสท่านี้เลยฮะ
ท่านี้ค่ะ
สวยมากสวยมาก
น้องเขายิ้มสวยๆเนาะ
เออเอ้ยป้าป้าเอาป้าป้าต่อ เดี๋ยวมันจะเข้าเฟรม
โกรธน่ะ
แล้ว โอ
น้องไมค์เคยฝึก้เรียนรำอะไรมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ท่านี้เลยแล้วมีท่าอะไรอีกไหม
ท่านี้แล้วก็จะมีท่าไหว้ค่ะ
ท่าไหว้
อ๋อ
โอ้นี่เลยของแท้เลย สวยอ่ะ
อ
เออใช่ค่ะ
ื ม แล้วแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเคยแต่งชุดนี้ไหมหนูเคย
เออ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยแต่งค่ะแต่เคยเห็นเขารำ
แต่งไหม ไม่เคยแต่งเลยใช่ไหม เออแล้วเอ่อ ใครเป็นคนที่คิดเอาเอาชุดนี้ให้เราส่งไปประกวด
จริงๆก็คิดอยู่ว่าจะเอาชุดอะไรไปประกวดนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากนำเสนอความเป็นภาคใต้ของเราค่ะ ก็เลยคิดว่ามโนรา
อืม
เป็นสิ่งที่แบบสื่อถึงเอกลักษณ์ความเป็นใต้ได้มากที่สุดค่ะ
อืมค่ะ แล้วแล้วฝรั่งเวลาเขาเห็นเราแต่งชุดนี้นะเขาว่ายังไงบ้างเพื่อน
เอ่อมีแต่คนชมว่าสวย
ๆโอ
แล้วก็แบบเขาแปลกใจไม่ว่าจะเป็นเอ่อหางนะคะ
้
แล้วก็เป็น
อืม
อ๋อ
เล็บหรือว่าชฎา ก็คือเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ชื่นชมค่ะใช่
ทึ่งเลยใช่ไหมฮะอืม
นี่นี่เต็มยศเลยใช่ไหมครบเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะ
เราเราคนไทยเรายังพูดก็พูดเถอะเราคนไทยเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีโอกาสได้ชมเลยนะ
ใช
ใช่ฮะ
่
ชมชุดมโนราแบบเต็มยศขนาดนี้นะ
ใช่นี่เป็นชุดมโนราดั้งเดิม
เออแล้วแล้วแบบคนที่แต่งเนี่ยก็คือคนที่เป็นนางงามด้วย แล้วคิดดูว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาได้เห็นเนี่ยเขาจะแบบ โหตะลึงขนาดไหน
ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าชุดประจำชาติของไทยจะเป็นภาคไหนเวลาไปประกวดเวทีระดับโลกเนี่ยคว้ารางวัลหรือกวาดรางวัลมาแทบทุกเวทีเลย
อืม เก่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
มากต้องชมคนที่คิดเอาชุดนี้ไปนะเก่งมาก
ใช่ค่ะ แล้วเวลาเขาถามคำถามน้องมาย
อ่า
ตอบคำถามอันนี้เป็นไฮไลท์เลยใช่
เออ
อ่าใช่ค่ะ
ไหมคะเขาถามเราว่าอะไรบ้าง
คำถามแนวไหนยังไงฮะ
เอ่อรอบ พบกรรมการนะคะก็ถามอยู่สองคำถามค่ะนั่นก็คือคำถามแรกก็คือมาฟิลิปปินส์เนี่ยได้ประสบการณ์อะไรไปก็ได้อะไรไปบ้างหนูก็เลยบอกว่าเอ่อได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าเป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแล้วก็ผู้คน
อืม
อืม
ฟิลิปปินส์น่ารักค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คำถามที่สองก็คือเขาก็ถามว่าถ้าเกิดช่วงเวลาที่เก็บตัวในฟิลิปปินส์เนี่ยถ้ามีปัญหา
อืม
จะบอกใครเป็นคนแรกหนูก็เลยตอบไปว่าจะบอก ทีมกองดูแลของ Miss Earth ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลเราในการประกวดแล้วก็เป็นคนที่สามารถช่วยเราได้เร็วที่สุดค่ะ
อืม
อื ม
เออก็ถามแปลกเนอะ
เออหนูว่าจริงๆต้องตอบว่ารักเด็กไม่ใช่เหรอ
เออ นึกว่าจะถามเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแนว Miss Earth ใช่ไหมฮะ
ก็แล้วแต่บางคนไปว่าเขาอยากจะถามอะไร
ใช่ อันนี้จับสลากว่ะคำถาม
ไม่ใช่ค่ะจากกรรมการค่ะ
อืม
อ๋อจากกรรมการ
ผู้เข้าประกวดบางคนก็ไม่โดนคำถามแล้วแต่
เอ้ามีไม่โดนคำถามด้วยก็
มีด้วย
ใช่
มีนะฮะ
เหรอคะ
ค่ะมีเพราะว่าทั้งทั้งหมดแปดสิบสองประเทศก็
ขาหมดไม่ได้อ
เลือกถามหมดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ืม
อ้าวแต่คำถามเนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนที่มีคะแนนให้ไหม
มีค่ะเป็นวันรอบพบกรรมการ
อ้าว เอาแล้วคน <laughs> คนที่ไม่ได้
ไม่ไม่โดน
เฮ้ยแล้วฉันจะเอาคะแนนจากช่วยถามฉันหน่อยเถอะ
เหมือนเสียสิทธิ์นิดนึง
เออเหรอเออแปลกเนอะ
เป็นใช้ดวงนิดนึงใช่ไหมฮะ
เหมือนอดอะเนาะอดตอบเลย
เออไม่เราบางทีแบบ บางทีแบบเขาเขาอาจจะเห็นเลยแบบ คนนี้น่าถามใช่ไหมเออ
เออ
อันนี้ไม่
คน
เออ
ทราบ
นี้ไม่น่าถาม
น้อยใจนะ
ก็
เออ
เนาะ
มีบ้างมีเพื่อนนางงาม <laughs> นิดหน่อยค่ะ
เออก็ก็แปลกดีนะก็ไม่ไม่ไม่เป็น
เออ
format แบบ แบบดื้อๆด้านๆแบบจับสลากต้องดู
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออคนนี้คนนี้อาจจะมีบางคนถามเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากก็คือสองคำถามต่อหนึ่งคน
เห็นไหม สองคำถาม
อืมปกติรอบคำถามเนี่ยต้องเข้าไปรอบลึกๆใช่ไหมฮะประมาณสักสิบคนห้าคนแล้วค่อยถามไม่ถามตั้งแต่รอบ
อืม
อ๋อนี่เป็นรอบพบกรรมการค่ะ
แปดสิบสองคนเลย
อืม
อ๋อแล้วมีแล้วมีรอบที่แบบจับสลากถามอีกไหมมีไหม
ใช่สัมภาษณ์ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็มีวันประกวดจริง
อื
เหรอ
ใช่ค่ะ
ม
เออนี่เขายิ้มแบบ
ยิ้มสวยเนาะ
นะ แล้วเขาเขาพูดไปยิ้มไปนะ หนูเคยมีความทุกข์ไหม เคยมีความทุกข์บ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะแต่ยิ้มสู้ยิ้มไปก่อน
เหรอ
ยิ้มสู้
ก่อนหน้านี้หนูเคยประกวดอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็มีประกวดดาวมหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อที่
โอ้ได้แน่นอน
สวยอ่ะ
ได้แน่นอนที่ไหนฮะ
ที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
อ
อ๋อกินขาดเลย
ื ม นี
เออ่
แล้วก็มาประกวด
นี่
รองได้ตำแหน่งรอง Miss Universe Thailand อันนี้ได้มาเมื่อไหร่ปีไหนยังไงฮะ
Universe Thailand ใช่ค่ะ ได้มาปีนี้เลยค่ะปีล่าสุดค่ะ
ปีล่าสุดเลยนะฮะ
อืม ล่าสุดเลย
แล้วแล้วเอ่อก่อนหน้านี้เคยคิดไหมว่าเราจะอยากจะเข้าเวทีประกวดอะไรแบบนี้มีไหม
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสในการทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นการต่อยอดในวงการบันเทิงได้อีกด้วยค่ะ
แสดงว่าอยากเป็นดารา
อืม
ก็อยากเป็นค่ะ
โอ้ได้เป็นได้อยู่แล้วแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ ตอนนี้มีคิวมายังฮะเริ่มมีแววหรือยัง
ก็มีละครติดต่อมา
นี
แล้วค่ะ
่
นี่เอาละฮะเอาละฮะ
ก็รอติดตามแต่ขออุบไปก่อน
วันนี้จะถ่ายรูปรีบถ่ายรูปนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยนะ
แสดงว่ามีแผนละ
ฮะ
เออ
ระหว่างเป็นดาราเป็นนางแบบเป็นนางงามอยากเป็นอะไรมากที่สุด
จริงๆ อยากเป็นทุกแบบ
เป็นรูป
อยากลอง
เป็น
แบบเลย
ทุกอย่าง
ดาราเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นเป็นนางงาม
นางงาม
ใช่
นางงามได้เป็นแล้วนี่
นางงามได้ไปแล้ว
เออ
แล้วก็หมดหน้าที่ตรงนี้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือดารา
เป็นดารา
ค่ะในหน้าที่บทบาทการแสดง
ตอนที่เราเอ่อประกวดดาวมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มคิดหรือยัง เรื่องที่เราอยากจะเป็นนางงามอยากเข้าเวทีประกวดเนี่ยเรามาคิดตอนไหน
เริ่มคิดแล้วค่ะ ก็คือเริ่มจากการประกวดในมหาวิทยาลัยก่อนแล้วก็ประสบความสำเร็จก็เลยต่อยอดในเวทีระดับประเทศ
อืม
อื
ค่ะ
เออแล้วคนที่ให้เราประกวด
ม
ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยคือตัวเราเองหรือว่า
คัดจากคณะค่ะ
เออ
คณะดาวมหา ดาวคณะของแต่ละคณะมาแข่งขันกันค่ะ
อ๋อแล้วเราเรียนคณะอะไรฮะ
อืม
ศิลปศาสตร์ค่ะ
ศิลปศาสตร์
เอกอะไรต้องถามต่อนิดนึง
ภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจค่ะ
โอ้โหตรงพอดีเลยอย่างนี้
อ๋อ
ตรงพอดี
ตอบคำถามแบบฉะฉาน
ได้เลย เสียงเหน่อนิดนิดพอน่ารักนะเสียงเหน่อนะ
ใช่
คนใต้
เออ
ตอนนี้ตอนนี้พ่อคุณพ่อคุณแม่พอรู้ข่าวเราว่าเราได้รางวัลโอ้โหมากวาดมาสักขนาดนี้ในฐานะของคนใต้นะคะเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ท่านก็ดีใจ ตอนนี้คุณแม่ก็ขึ้นมารับที่สนามบินด้วยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็คุณพ่อมาไม่ได้ก็โทรมาแสดงความยินดีดีใจ
อื มคุณแม่มีลูกกี่คนฮะ
สี่ค่ะ
แล้วหนูเป็นคนที่
เหรอ
คนที่สองค่ะ
มีมีผู้หญิงกี่คนฮะ
มีผู้หญิงสามคนค่ะ แล้วก็ผู้ชายหนึ่งคน
แล้วผู้หญิงอีกสองคนนี่เป็นเป็นน้องสาวหรือพี่สาว
ทั้งพี่สาวแล้วก็น้องสาวเลยค่ะ
สวยเหมือนหนูไหม
สวยค่ะ
สวยเหรอ
สวยค่ะ
หนูหนูนี่สวยเหมือนแม่หรือว่าหน้าตาเหมือนพ่อ
มีคนบอกสวยเหมือนแม่
เลยฮะแม่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนจังหวัดไหนฮะ
คุณแม่เป็นคนนครศรีธรรมราชค่ะ คุณพ่อสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้โห
คนใต้ทั้งหมดเลย
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
คมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกครึ่งจังหวัด
ลูกครึ่งจังหวัด
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะพูดภาษาใต้อะไรได้เลยใช่ไหม
แรงได้ค่ะ
อ๋อ
อ่าทีนี้ให้ให้พูดขอบคุณประชาชนหน่อยดีกว่าเพราะมีส่วนหนึ่งที่โหวตให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
สำหรับไม้นะคะก็ขอขอบคุณขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ช่วยส่งมาให้ไม้แล้วก็ร่วมกันช่วยกันโหวตนะคะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ไม้ในการเก็บตัวแล้วก็ มีกำลังใจในการทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเพื่อประเทศไทยขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ
โอ้โห
แหล่งใต้หน่อยได้ไหม
แรงได้
เอ้าขอบคุณเป็นภาษาใต้หน่อย
ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ไม้ตลอดทำให้ไม้มีกำลังใจในการต่อสู้ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในวันนี้ไม้ก็ได้ความมาถึงเก้ารางวัลก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะแล้วก็ต่อไปก็ฝากติดตามผลงานของไม้เรื่อยๆค่ะ
นี่
น้องมายยิ้มหวานมากเลยอ่ะ
โอ้โห ยิ้มหวานมากนะ
หวานมาก
ฮะ
ยิ้มหวานมากฟันขาวมาก
ขาวมากเลย
ฟันขาวมากเออแล้วก็มีเมื่อเช้าได้ข่าวว่าไปส่ง
ใช่ค่ะส่งน้องรีด้าค่ะไปประกวด
ส่ง ไปไหนฮะ
Miss Universe ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ที่ลาสเวกัส
เออ
ฝากให้กำลังใจน้องๆด้วยค่ะ
เออ
อืม
ได้ฮะ
นี่
ใช่ซึ่งของน้องเนี่ยก็จะมีการเปิดให้โหวตนะคะ ซึ่งจะเป็นโควต้าเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายนะคะ
อืมอืมอืม
ซึ่งในการโหวตนี้ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสยูนิเวิร์ส ดอท คอม นะคะ แล้วก็เลือก Contestant Thailand
อืม
หนึ่งเมลโหวตได้ สิบ ครั้งต่อ หนึ่งวันค่ะ
อื
โอ้โ
หนึ่ง
ม
ห
เมลสิบครั้งต่อหนึ่งวัน
มีเคล็ดลับบอกไหมเวลาเราเราเป็นนางงามเราเวลาเราประกวดในเวทีที่ต้องอาศัยคะแนนโหวตเนี่ย
ใช่ค่ะ
มายทำยังไงที่จะดึงคะแนนให้คนทางบ้านโหวตเราเยอะๆทำยังไง
จริงๆประเทศไทย ทุกคน เรื่องโหวตเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
ใช่ใช่
แค่เราแบบบอกเขาช่วยเราเต็มที่เลยค่ะ
เอออ๋อเหรอ
สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเราถ้าเขาเห็นว่าเราทำเต็มที่เขาก็จะช่วยเราเต็มที่เหมือนกันค่ะ
อืมเออประเทศไทยเรื่องโหวตเรื่องอะไรไม่เป็นไรแต่เรื่องโหวตนี่แพ้ไม่ได้
ใช่ไม่ไม่เคยแพ้ค่ะ
ใช่ฮะ
เวลาเวลาที่เพื่อนๆต่างชาติถามว่าเสน่ห์ของคนไทยคืออะไรมาจะตอบเขาว่าอะไร
รอยยิ้มแล้วก็การไหว้ค่ะเพราะว่าในทุกวันที่มายไปเก็บตัวทำกิจกรรมเนี่ยจะมีรอยยิ้มให้กับทุกๆคนแล้วก็ไม่ว่าใครจะขอถ่ายรูปก็จะไหว้ขอบคุณเขาทุกครั้ง
อืม อืม
นี่คือเป็นเอกลักษณ์ง่ายๆที่เรา
อืม
ของคนไทยเราอืมอืม
สามารถ นำเสนอเขาได้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยฮะคุณไมค์
เหมาะแล้วค่ะเกิดเป็นนางงาม
เอ
เนาะ
อ
ปลื้มปลื้มมากเลยปลื้มมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วแผนเออ
เราขนาดเราไม่ได้เป็นคนครอบครัวเขานะแต่รู้สึกว่าปลื้มนะ
พี่หนกก็จะรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเขาด้วย
ฮะ
ถูกต้องอยากจะให้เป็นอย่างนั้น นี่เขาไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศใช่ไหม
ฮะแล้วแผนการต่อจากนี้แหละฮะหลังจากไมค์จะหมดตำแหน่งก็คือวาระปีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วจะทำอะไรต่อหลังจากนั้นบ้างมีแผน
อืม
ตอนนี้ก็
ยังไง
ในวงการค่ะก็อาจจะมีผลงานให้ได้ชมติดตามกัน
อืม แสดงไปหรือยัง
ก็รอติดตาม
ไปไปแสดงหรือยัง
ยังเลยค่ะตอนนี้ติดต่อมาอยู่
ยังอ๋อเลยฮะ
หนูเรียนจบหรือยังคะตอนนี้
อืม
เรียนอยู่ปีสองค่ะ
ปีสองแต่ว่าก็คือไม่ทิ้งการเรียนแน่นอน
ใช่ ไม่ทิ้งการเรียนแน่นอนค่ะตอนนี้กลับมาก็ตามเรื่องเรียนอยู่
อืม
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
จะจบไหมนะ
จบค่ะจบ
เพราะว่างานจะมาใช่ไหมเออ
ต้องมายืนยัน
จบแน่ๆค่ะ
จะจบไหมนะ
จบแน่ๆ
จบแน่ๆยังก็ต้องจบนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
ต้องได้ปริญญาแน่นอน
ตอนที่ตอนที่เลือกเอกภาษาอังกฤษเนี่ยตอนนั้นทำไมถึงเลือกเอกภาษาอังกฤษ
จริงๆเป็นคนไม่เก่งภาษาค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากเก่งอยากพูดได้ก็เลย
อืม
ลองดูแล้วก็พยายามค่ะ
อืมและการไปประกวด อย่างในประเทศอื่นเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ที่สำคัญก็คือความกล้ากล้าที่จะพูดไม่กลัวผิด
อ่า
ใช่
ใช่ไม่กลัวผิด
แค่
ใช่ใช่ฮะ
ใช่แค่
และเสียงเขามั่นใจนะ
เออ
เออเสียงเขามั่นใจ
<laughs> แค่กล้าก็คือผิดก็แค่ลองใหม่
ถูกต้อง
ไม่มีอะไรเสียหาย
ถูกต้อง
นี่เคล็ดลับการเรียนภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อย่ากลัว
อย่ากลัว
อืม
นะฮะจำไว้
บอกพี่กนก
ตัวเองนี่แหละจำไว้นะฮะโอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะที่มาให้ความแช่มชื่นสดชื่นแก่รายการ
ขอบคุณนะคะ พี่กนกหน้าบานอย่างนี้เลยอะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่สร้างชื่อกับประเทศนะโอ้ไม่
มาก
ค่ะ
น่าเชื่อเลยนะฮะนี่นะครับ
โอ้ เก้ารางวัล
แล้วก็ทำให้ทำให้น้องๆเด็กๆที่ชมอยู่ได้รู้ว่านี่ก็เป็นชุดประจำชาติของเราเหมือนกับภาคหนึ่งแขนงหนึ่ง
ครับ
ในบ้านเราด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องมาย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับน้องไม
ขอบคุณมากๆแล้
ค่ะขอบคุณ
ค์ครับ
วจะติดตามผลงานตลอดไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามข่าวข้นบันเทิงค่ะ
โจรแสบดอดงัดห้องพักหลานสาวเจ้าของโรงแรมชื่อดังย่านพัทยาเหนือ ยกตู้เซฟ ภายในมีทรัพย์สินเครื่องประดับนับล้านบาท เผ่นหนีลอยนวล เป็นครั้งแรกของสวนสัตว์สงขลา งูปล้องทองซึ่งเป็นงูพิษ วางไข่ แปดถึงสิบ ฟองบนขอนไม้ในตู้แสดงสัตว์ ซึ่งไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน ขณะนี้งูปล้องทองเฝ้าไข่อยู่ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปนับจำนวนไข่ได้ บอลลูนตรวจการถูกนำขึ้นบินทดสอบอีกครั้ง หลังถูกเก็บ เนื่องจากมีปัญหาในระบบส่งแก๊สที่ใช้อัดลมในบอลลูน กลับมาใช้งานตามปกติได้อีกครั้ง บินลาดตระเวนตรวจการและถ่ายภาพมุมสูง เพื่อรักษาความปลอดภัยชายแดนใต้ นครปฐมไฟไหม้โรงงานผลิตพัดลมรับวันลอยกระทง ทั้งที่เริ่มผลิตไม่ถึงปี เสียหายทั้งโรงงานกว่า สามสิบ ล้านบาท